สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับตอนนี้ก็อยู่กับ Minecraft Murder
เย่
ครับผม
วันนี้อยู่ผมไว้ครับ
มีคอ
เอ้ครับ
มีครับ
เย่วันนี้ก็อยู่กับ MineMinigame Party กับ Minecraft Murder
ผม
ไม่ได้เล่นกันนานมากนะครับกับ Minecraft Murder นะฮะก็คือย้อนวันวานกันสักหน่อยไหนก็มีซีซั่นสองแล้วนะครับก็เลยมาเล่น Murder กันหน่อยอ่ะวันนี้ไม่ได้แตกต่างจากเดิมแต่ว่ามาดูว่าพวกเราจะเล่นโหดกันเหมือนเมื่อก่อนหรือเปล่า
ใช่
Let's go
ชัดเจนชัดเจนชัดเจน
เราเป็นคนดีเกินไปเฮ้ย
อะไรมิ
หายไปแล้วสองคนเหรอ
ใช่สามแล้ว
ทำไมอ่ะมันคือเวลาตายมันทำไมเราไม่ได้ยินอ่ะนี่
ได้ยินดิก็ฉึกฉึกฉึกอยู่
ได้ยินมันเป็นเสียงกระดูกอ่ะเสียงกระดูก
เฮ้ยตายข้างบนนี่คนนึงเลยนะเนี่ย
งั้นพี่มิกเป็นอดีตพี่มิกเนียนไม่ได้ยินอ่ะฆาตกรมักจะไม่ได้ยินตัวเองเปล่า
เอ้ยมิกก็ไป
แล้ว แกอาเต้ไม่ธนูอ่ะยิงพี่เลยอาเต้ยิงเลยยิงเลย
ท้าเหรอ
ยิงเลยฮะเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะมันยังไงฮะ
ทะเลาะกันแล้วทะเลาะกัน
ไหน
อย่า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 
เลอะเพลอะเพลอะเลยเพลอะ
ยิงแล้วตายคู่ทำไง
พี่มิกไม่ได้เป็นพี่มิกไม่ได้เป็น
เฮ้ยไอ้มังเงียบว่ะ
เออเวลาหมดมังไม่ตีก็เวลาหมดแค่นั้นเอง
ใช่
บ้างเลย
มังเร็วมังเร็วฆ่าเลยฆ่าเลย
ได้ได้เดี๋ยวผมฆ่าพี่อยู่ไหนพี่อยู่ไหนพี่อยู่ไหนพี่ผมบอก
น้ำพุ
ก่อนพี่อยู่ไหน
น้ำพุ
น้ำพุใช่ไหมได้เดี๋ยวผมฆ่าเลยเดี๋ยวผมฆ่าเลยอ้าวไม่โดน
มามามา
ไป
อ้าว
เรียบร้อยพี่มิกเหรอ
จริงด้วย
มิกเป็นอ่ะ
ไม่รู้จะฆ่ายังไงอ่ะอยู่กันเป็นกลุ่มขนาดนั้นน่ะ
ธนูธนูทุกคนอ่ะ
พี่ไว้เกือบโดนผมยิงนะพี่ไว้เกือบโดนผมยิงนะเมื่อกี้
ไม่มีทาง
ทำอะไรอ่ะเราทำอะไรอ่ะ
<laughs> ตกใจหมดมาดูว่ามันคืออะไร
มีคนไม่ดีอ่ะจะมากดปิด
ไม่เล่นมาตั้งนานแล้วยังไม่เคยรู้เลยว่าตรงนี้มันเอาไปแลกทำอะไรได้เพราะว่าหนึ่งโกได้ยาตาบอด สเปซสโลสเปซวิกเนตมีธนูด้วยแปดโก
เลยมีธนูด้วยแปดโก
อะไร
พูดตามทำไม
อะไรเอ๊ใครเป็นนะ
ตกใจเต้หันมาเต้ยืนอยู่ข้างหลัง
ทุกคนพี่บีเป็น
เฮ้ย
เรียบร้อย
ไอ้มังต่อหน้าเลย
เฮ้ย
เห็นเต็ม
ไอ้มังต่อหน้าเลย
พี่ไว้พี่ไว้เป็นหรือเปล่า
ต่อพี่มังต่อหน้าเลย
ช่วยด้วยช่วยด้วยโดนพี่ไว้ฆ่า
เออ
พี่ไว้เป็นแน่
เธอข้างหลัง
ใครเป็นอ่ะ
เธอ
พี่ไว้พี่ไว้เป็น
ไอ้มังมันตามอยู่
ช่วยผมด้วย
เธอไอ้มังอยู่หลังเขาเธอ
เธอ
มังอยู่หลังเขา
ผม
เธอมังอยู่หลังเขา
พี่ไว้วิ่งไล่มังอยู่ทุกคน
โอ้โหฆ่า ตัวหน้าต่อตา
เฮ้ยไอ้มัง
เฮ้ย
เนี่ยเห็นไหม
เนี่ยพี่ไว้ครับพี่มิกโอ้โห
โอ้โหไอ้มังแล้วอย่างเงี้ย
มันไม่รู้ไวจังวะทำไมมันรู้ไวจัง
ผมเห็นไงอยู่ยืนอยู่ด้านหลังพอดี
เป็นไงล่ะ
งั้น
เลย
เป็นไงล่ะ
ก็มังแล้วล่ะ
มังอย่าพึ่งดิมัง
ถ้ารู้ไวขนาดนั้นอ่ะ
ฮึโอ้โห
บอกแล้วบอกแล้ว
นี่หาไม่ทัน
ตรงไหนวะน่ะ
บอกเลยถ้าเธอฆ่ามังได้เขาจะเล่นกองชุดใหญ่
ดึง
พี่ไว้ต้องไป
เออ
หูจ่อ
ไอ้ก่อนไอ้ไอ้สา
คนยิงว่า อ้า อ้า ถ้าดูไม่ออก
เดี๋ยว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 เล่นกองทำไม
ถ้าดูไม่ออก
อุ้ยตัว
พี่บีอยู่ไหน
เขายิงเธอเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
ไม่ใช่ยิงไม่โดน
ไม่ใช่เธอยิงเขาเธอน่าจะตายด้วยนะ
ไม่ใช่มังฆ่าพี่ไว้ส่วนพี่บียิงไม่โดน
เอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อน
โอ้ ย
ไอ้บีรีบหาทองเร็ว
ข้างซ้ายนี่ยืนนิ่งๆนะอุ้ยอุ้ยตีดีไหมนะตีดีไหมนะ
และ
พี่บีข้างบนบันไดมีมีธนูอะขวา
ตีดีไหมนะ
เออ เออ
ตีดีไหมนะ
หรอ
เออเร็ว เอ้
โอ้โหไม่ไหว
ย
อุ้ยโคตรแม่นน่ะ เดี๋ยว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 แก้วอะไรวะ
แก้ว
อ่ารอบนี้
โอ้ไว้ใจกันไม่ได้เลยตอนเนี้ย
เกมนี้ไว้ใจใครไม่ได้อยู่แล้ว
ผิดที่ไว้ใจ
ไว้ใจ ได้บ่ แม่นวลน้อง
จะไว้ใจได้กา ปากแดงๆจะไว้ใจได้กา
เฮ้ย
อุ้ย
ไอ้แจ๊ค
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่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 
เฮ้ย
เหมือนพี่บีเขาพูด
ต่อหน้า
ไม่
อะไรสักอย่างพี่ไว้
ต่อตาเลย
ไม่ ไม่
ต่อหน้าต่อตาเลยโอ้โห
ไม่ ไม่
เฮ้ย
คนเรามันไว้ใจกันไม่ได้จริง
พี่พี่รู้แล้วใช่ไหมพี่รู้แล้วใช่ไหม
มังมังเป็นมังเป็น
รู้รู้แล้วรู้แล้ว
ๆมังอะไรเหรอ
คือตายผมตายจบ ไอ้อ๋อผมไม่ตายผมเกิดใหม่เฉยเลย
มิก
เฮ้ยเจ้าพี่ผมหาธนูเอาพี่มีธนู แต่
โอ้ย เคยยิงอ่ะ
พี่เอง โอ้ โอ้ย
เกลียดเกลียดเกลียด โอ้
โคตรเท
ย่
จังหวะเมื่อกี้นี้
ได้วิ่งมาแบบไม่เห็นเราเลยอ่ะน่าจะอ่อนเกินไปอ่ะครับ
ไม่เห็นพี่มิกไม่เห็นพี่ไว้ข้างบนน่ะ
เป็นตัวล่อให้แหมทีมเวิร์กไง
จังหวะนี้พอดีเป๊ะเลย
ไป ไปกันต่อแล้วครับจังหวะไปกันต่อครับ
ผมนี่ปวดหัวเลยนะ
ทำไมอ่ะ
ไปกันต่อเลย
เนี่ย ไล่ตีหุ่นเนี่ยมันสุดแล้วเนี่ยแบบเนี่ย
ผมมีคนโดนแมงมุมไล่ด้วย
เฮ้ยแล้วถ้าโดนแมงมุมไล่จะเป็นยังไง
ก็ลองดู
เจ็บไง
ก็จะกลายเป็นสไปเดอร์แมน
อุ้ยเจอแล้ว
เฮ้ย ไวไปเปล่า
นั่นดิ
ก็
อุ้ย
ขอพรเทพเจ้าไง
เฮ้ยมังโดนเหรอ
ฆาตกรอยู่ข้างล่างแล้วแหละงั้นน่ะ
อืม
เออ ผมอยู่ข้างบนตอนเนี้ย
ข้างล่างหรือข้างบน
พี่มิกหายพี่มิกหายพี่มิกหาย
ไม่รู้อะแต่ผมอยู่ข้างบนอะ หายอะไรเต้อยู่พี่อยู่ข้างบนดูมองข้างบนเด
พี่มิกหาย
เนี่ยเนี่ย
เดี๋ยวโดนเขาสับ
โอ้ยแมงมุม
<laughs> เขาเห็น
อุ้ยตาย
เฮ้ยเฮ้ยมิกมิกมิกฆ่ามิกฆ่าเต้มิกฆ่าเต้เธอ
แต่ ใช่เหรอ
โอ้โหกำลังขอพรเลย
เออจัดการแล้ว
คุณจะรู้เหรอทำไมรู้ตัวช้าจังอะฮะ
บอกแล้ว
อืม อืม
อืม
มา
อะไร เอ้
เรียบร้อย
ย
พี่มิกให้ผมขอพรก่อนก็ไม่ได้
โอ้จริงๆว่าจะไม่จริงๆจุดนั้นไม่น่าฆ่าเลยนะ
โอ้โหพี่บิ๊ก พี่บิ๊กเดินสวนปุ๊บฆ่าเลยอ่ะโอ้โห จี เค แมน
จิคีแมนอุ้ย
จี เคแมนบอ
เฮ้ย มาทำไมโอ้ตายแอบเนี้ย
เฮ้ย
มาหมดเลย
ฆาตกร
อย่า
อุตส่าห์แอบ
ลองเนียนเนียน
นี่ไง
ได้เห็นพี่ได้ไงเมื่อกี้
ตรงนี้ ผมวิ่งตามพี่มา
อ๋อเหรอเนี่ยนี่แอบแอบชิดชิดเนี่ยตัวตรงนี่ตรงตรงหน่อยคลิกเนี่ยตัวตรงตรงเออ เฮ้ย <laughs> เข้ามาทำไม
ทำรายการแอบด้วย
แอบอะไรตรงนี้เดี๋ยวคนเห็น
ไม่เห็นหรอก
<laughs> มา
ไม่
มีตาย
ครบเลย
เห็นหรอก
สี่มีตายสี่
ไปออกไป
สักพักบังควักมานะ
<laughs>
ตอนนี้ไม่มีใครตายเลยนะฆาตกร
ว่าไง
อืม
อยู่ใกล้ตัวคุณ
อุ้ย
เฮ้ยดูในแมป
อันนี้มันตกตาย
อ้าว
ไอ้มังชัว
เอาธนูดีกว่า
อ่า ผมไม่เป็น
เออ
มัง
หรอกผมไม่เป็นหรอก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหัวเกียร์ข้างหลัง
เออ
ได้หัวเกียร์ข้างหลัง
อุ้ย แตกเหมือนกัน
เย็นกันเหรอ อ๋อที่มีผ้าคลุมสีแดง
เห็นไหมเราอยู่ข้างในเราก็ไม่ตุยกันแล้ว
เออเออออกมาทำไมก็ไม่รู้โอ้โห
อยู่ใกล้พี่บีเนี่ย
ข้างบนข้างบน
ทำไมพี่
อยู่ข้าง
เออ
บีรอดอ่ะ
บน
มันมองไม่เห็นเลยมั้งเนี่ย
ไม่เห็น
พี่เก่ง อืมไม่โดน
เย
เฮ้ย
่
มันมีด่านใหม่ๆไหมเนี่ย
แมปน่าจะหมดแล้วไงมันมีแค่นี้ไง
มันมีแบบอันนี้ด้วยนี่
เออแมปบนอวกาศจะไม่ได้เล่นเลย
เออ แต่มันสุ่มไม่เจอ
มันเป็นยังไงเหรอแบบบนอวกาศอะ
เอ๊ะทำไมพี่ต้องยิ้มด้วยล่ะ
มันมันจะเป็นที่ เออทำไมต้องยิ้มเลย
ยิ้มอะไรวะ
เมื่อกี้พี่มันเป็นยังไงแบบอวกาศแล้วพี่
เออพี่เออพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยิ้ม
พี่ยิ้มอยู่
พี่พูดปกติป่ะ
พี่ยิ้มอยู่อ่ะ
อ๋อเหรอ
เฮ้ยดีเราจะยิ้มแล้วพูดไปด้วยไม่ได้นะ
เออ
เต้ได้ยินเหมือนกันป่ะรู้สึกเหมือนพี่ไว้
เออ
ใช่แบบ
ยิ้มป่ะ
ผิดเฉยเลย
อมอมยิ้มอ่ะ
อะไรวะ
เออ อะไรยังไงวะเนี่ยมันเดินอากาศ
พูดปกติอะเนี่ย
อมยิ้มอ่ะเราอมยิ้มอ่ะ
The guy in the waiting room
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้พี่ไว้แล้วล่ะพี่ไว้เงียบ
ใครอ่ะใครเป็นอ่ะ
พี่ไว้ไม่ได้อยู่ตรงนี้พี่ไว้ไม่ได้อยู่ตรงนี้ชัดเล่ย
ไม่ใช
ถ้าพี่ไว้เงียบด้วย
ไม่ใช่พี่ถ้าเป็น
เอาแล้ว
Was push up
ไม่ใช่พี่ถ้าเป็น
เอาแล้ว
Was push up.
ไม่ ไม่ใช่
นั่น
เฮ้ยไม่ใช่พี่ไว้แล้วไม่ใช่ละ
<laughs> ไม่ใช่
แล้วทำไมพี่ต้องอมยิ้มเวลาพูดมาอะไร
เห็นปะ มันเป็น
พี่ไว้
สงสัยเนี่ย
ตลกเฉย
นั่นสิ
พี่ไว้ชอบทำตัวน่าสงสาร
ไป
โอ้โห
พูดจะไม่ทันจบคำเลย
ก็คือไม่สังเกตอ่ะทุกคนแบบกำลังพูดอ่ะแล้วแบบเสียงหายไปอ่ะ
ว่าแล้ว
เออแล้วตายกันหมดเลย
เก็บยกตี้เลยอ่ะ
เฮ้ยทำไมเกมไวจังเลยอ่ะแล้ว เจ เค รู้ไหมมิกกับ
รู้
เจ เค ตายโดยที่บังเอิญนะรู้เปล่า
เมื่อคืนโดนดาบยังไงล่ะ โอ้โหต่อหน้าเลย
กำลังวิ่งอ่านข้อความเลย
โคตรแย่
มีการบอกมีการบอกไม่ใช่พี่ไว้ก็เลยเราก็เออไม่ได้สงสัยในตัวพี่ไว้แล้วก็เลยเดินไปหาพี่ไว้
ตอนแรกสงสัยแต่พี่ไว้โผล่มาพอดีช่วงที่แบบ
ตายใช่ไหม
มันไม่ เออมันก็เลยเอ๊ะพี่ไว้ไม่ได้เป็น
แล้ว แล้วประเด็นเลยนะเต้มันตายเพราะดาบมันสะท้อนไอ้นี่แฉลบไปโดนเว้ยมันมายืนมองหน้าพี่อยู่ ส่วนมิกก็วิ่งเข้ามาหาพี่พอดี
เพราะพี่มิกสื่อสารผิดพลาดทำไมพี่มิกฮะ
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้สงสัยแต่แรกอะไม่ผิด
เอาละครับ โอ้โหเข้าไปได้แล้วครับโอ
โอ้ โห พูด
พี่ไว้ผมเลยจะบอก
คนสุดท้ายเขา
ฮะ
เก็บบอลดับแล้ว
คนสุดท้ายคือคนที่คาดไม่ถึงอะคาดไม่ถึงเลยแหละ
ทำไมอ่ะอ้วนเหรอ
คาดไม่ถึงจริง
เข็มขัดไม่ถึง
คือแบบพี่เดินผ่านไปบ่อยจนไม่รู้จะยังไงแล้วมันก็มองพี่อะแต่พี่ไม่เห็นมันอะ
ใช่เหรอ
เหลือคนสุดท้ายครับตอนนี้
ใช่ มันก็มองพี่พี่ก็
แม่
ช้านานมาก
มองมันแต่แค่มองผ่าน
โอ้โอ
เพียงสองนาทีเท่านั้น
ๆอ้าว
<laughs>
<laughs>
อี
ไม่ทุกคนตายแบบไม่คาดคิดจริงๆเว้ยเอาตรงๆ
น่าเชื่ออี
เอาจริงๆเกมนี้เนี่ยดูออกแต่ต้นแต่ว่าตาแพ้ได้ยังไงอะ
เลยนะ
โอ้
ไม่น่าจะเพเลยนะเมื่อกี้
<laughs>
เฮ้ย
ไม่ได้สะใจมาขนาดนี้มานานแล้ว
หลุดออกจากเกม
เฮ้ยแต่จำได้ว่าแบบเนี้ยมันสามารถที่ปล้นได้ไม่ใช่หรอใช่ปะ
พ่นไงอ่ะ
ใช่
เฮ้ยปล้นไงอยากปล้น
มันจะมีโค้ดอ่ะ มันต้องไปแบบว่าไปหาโค้ดตามแมปมันจะมีปุ่มให้เรากดอ่ะ แล้วถ้าเรากดถูกเราจะเปิดธนาคารได้
เต้ไม่ได้เป็นพี่ไว้ไม่ได้เป็นพี่บีไม่ได้เป็น
confirm โดยกบพี่มิกเงี้ยเหรอ
โอเค confirm เอ้าก็อยู่ด้วยกันนี่ไง
เฮ้ย
อ๋อ
เฮ้ย
หกสิบสี่เหรอ้
เอ บูแฮบอยไอ้มัง
อะไร
ไอ้มังไอ้มังอย่ามิ
พี่ผมไม่ได้เป็นผมไม่ได้เป็น
ไม่เขาหมายถึงเฮ
กมังมัง
ผมไม่ได้
ลูบอยหรือ
โอ้
เป็น
มิก
เปล่า
ยยิงไม่โดน
มิก หุยมิก
พี่บูบอยอะไรวะ
มังไม่ได้เป็นมังไม่ได้เป็น
มิกเขาพระเอกขี่ม้าเทา
ผมไม่ได้เป็น
พระเอกขี่ม้าเทา
ไปด้วย
ยิงไม่โดนอีกแล้ว
มิก
ไปด้วยไปด้วยดี
วิ่ง
อุ้ยบังมาดา
ไปด้วย
อุ้ย
บา
ไปด้วย
พระเอกขี่ม้าเทา
อย่ายิง อย่ายิงผมไม่ได้เป็นผมไม่ได้เป็นจริงๆนะ
อยากปล้นธนาคา
ฝรั่งพิมพ์ซะขนาดนั้น
ร
ไปแล้วมา
ว้า ช่วยด้วย
เออ
ช่วยด้วย
เอออืม
เออเออยิงไม่โดน
อืม ไปโดนไปโดน
ช่วย
อืม
ศึกระหว่างมัง
ด้วย
อืมอืมอืม
แอนมิก
ไม่โดน
ทำไมม้ามันขี่แปลก
มันเหล็กอ่ะ
ๆมัง ซิกแซกซิกแซก
ไป
โอ้ย
โอ้ยยิงไม่โดน
มิกมิกมามาจามิมิก พี่ว่าขี่ม้ามันลำบากไป
หายไปไหนวะธนาคารธนาคาร
พี่ว่าวิ่งเหอะ
เออ
วิ่งง่ายกว่าเยอะเลย
วิ่ง วิ่งไงกว่า
มิก มิกฆ่ามัน
ยิงไม่โดนอีกแล้วพี่
อ๋อ
มิกฆ่ามัน
อ่ะผมต้องฆ่าบิ๊กผมต้องฆ่าพี่บิ๊ก
กูยิงไม่โดนอีกแล้ว
เออ ไม่โดน
มันโยนธนูให้พี่ไปได้ปะ
อ่า
ไม่ได้ไม่ได้มิกฆ่าเร็ว
บังอยู่ข้างล่าง
เฮ้ยเฮ้ยเวลาจะหมดแล้วเวลาจะหมดแล้ว
เร็วเร็วเร็วสี่สิบวิ
โอเคสวยๆเดี๋ยวยิงถ่วงไว้เดี๋ยวยิงถ่วงไว้
เอ๊ะ
หลัง
อยู่ไหน เออ
มิก
เออเออ
อยู่ไหน
ซิกแซกซิกแซก
เฮ้ยหลบหลบมิกหลบก่อนหลบก่อนแล้วดาบมา
โอเค
เฮ้ยยี่สิบสามวิยี่สิบสามวิ
มิกเร็วมิก
เล็งไว้เล็งไว้
พี่มิก
เอาโผล่มาได้ตรงนั้นมาน่ะ
ว้ายไปแล้ว
ผมจะทางลัดกัน อยู่ไหนวะ
มันมีทางลัดด้วยเหรอ
สิบวิสิบวิสิบวิไม่ไม่ไม่เก้าแปดเจ็ด
พี่ไวท์หายไปแล้ว
เลย
ไว้รอดแล้วพี่ไว้รอดแล้ว
หากันไม่เจอเลย
ลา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 
เย้
เธอก็รอดเหรอ
ไม่รอด
ตาย
เว้ย
เหลือสามคนนี่ไง
เว้ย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 
อะไร
เว้ยเว้ย
อืมผมสงสัยใครมึงกุนนี่
ใคร
อ่า
ใคร
เกเบงกุน
เงียบเกินฆาตกรเหงาหลับแล้วล่ะ
ใช่ฆาตกรหลับแล้ว
เฮ้ยมีคนตายอยู่ข้างบนด้วยอ่ะหนึ่งคนนอนตาย
นี่ไงว่าแล้วว่าแล้วสงสัยถูกคนด้วย
ฟังเป็นฆาตกร
โอ้
ฆาตกรต่อหน้าเลย
หัวน้ำตาลไม่ใช่เหรอ
ไอหัวน้ำตาล
อุ้ย
ชุดชมพู
เฮ้ยโดนได้ไงอ่ะ
ดาบปลิวมามิกตายเลย
พี่บีพี่บีปลาอย่างไกลอ่ะ
ปลาแล้วโดนผม
สวัสดีจ้า
คือแบบสงสัยมากเลย
อุ้ย
ลงมาจากบ้านแล้วมีคนตายอยู่บนบ้านอ่ะ
โอ้ยแย่จังเลยไม่มีธนูเลยอ่ะโอ้ทำไงดีนะจะฆ่าฆาตกรยังไงดีนะ
จริงเหรอ
นี่
เน้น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 
โอ้แต่ดูไหนน้องอ่ะ
เฮ้ยมีการหลงกลด้วยจริงเหรอหันมา
ตุย
ยอดเลยทำอะไรกวนประสาทขำกวนประสาทขำแบบจงใจอ่ะ
ต้องขับแบบไม่จงใจตอนที่บอกว่า map map ยามันเป็นยังไงเหรอ
มันเป็นยังไงเหรอแบบบนอวกาศอะอะไรนะอะไรนะเฮ้ยไอ้เต้โอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไม่ได้เป็นผมอยู่นอกเกม
อี
เฮ้ยหนีโอ้ศพเต็มเลยแพ้ไม่ได้แล้วเต้พี่บีตัวนั้นศพเต็มเลยนะ
สักฝั่งอ่ะ
เฮ้ยเต้มาแล้วเต้มาแล้ว มังเต้มาแล้ว
เออ
มามามา
เต้มาแล้ว
มาด้วยมาอยู่ด้วยอยู่ด้วยไม่ได้เป็น
Hey what's up babe มังมังเต้อยู่ตรงไหน
เฮ้ย
เรียบร้อย
ไม่ได้ฆ่าเลย
โอ้โหแล้ว แล้วดูม้าผมดิ
โอเค MineMinigame Party จบแล้วครับผมฝากไปติดตามคนอื่นด้วยนะครับเต้ เจ เค ซีครับสตูดิโอและ จี เอส มาลาย พี เค
ครับผม
เจอกันกับมินิเกมหน้านะครับ มีอะไรคอมเมนต์บอกใต้คลิปฝากกดไลค์ subscribe แชร์ด้วยนะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เยอะเยอะเยอะ